สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ อันนี้จะเป็นครั้งที่ 7 นะคะ วันอังคารที่ 15 มิถุนายน พศ 2564 ค่ะ คุณครูผู้สอนคุณครู wannapohn permsopa ค่ะ อันนี้จะเป็นมาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัดของบทนี้นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่1นะคะ ก็คือเรื่องกลไกอัตโนมัติในร่างกายมนุษย์นะคะ ตอนนี้เราจะเรียนถึงเรื่องสารอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของร่างกายค่ะ อาหารนะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ food อาหารก็คือสิ่งที่เรารับประทานเข้าไป สิ่งที่เรารับประทานเข้าไปในร่างกาย แล้วก็ปลอดภัยต่อร่างกาย แล้วก็มีประโยชน์นะคะ สารอาหารนะคะ ภาษาอังกฤษคือ nutrient นะคะ สารอาหารคือสารที่เป็นองค์ประกอบอยู่ในอาหารนะคะ ที่เรารับประทานเข้าไปในร่างกาย เมื่อร่างกายย่อยอาหารแล้วเนี่ย ก็จะได้รับเป็นสารอาหารออกมานะคะ สารอาหารตัวนี้จะถือว่าเป็นสารเคมีเนาะ ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ เช่น สารอาหารตัวนี้จะทำให้ร่างกายเจริญเติบโต สารอาหารตัวนี้ให้พลังงานแก่ร่างกาย สารอาหารตัวนี้ จะเพิ่มภูมิต้านทานโรคนะคะ รับประทานเข้าไปแล้วป้องกันไม่ให้เป็นโรคต่างๆนะคะ หรือให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะชวนนักเรียนคิดนะคะว่าอาหารกับสารอาหารเนี่ยเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร นักเรียนคิดว่าอาหารกับสารอาหารเหมือนกันไหมคะ ไม่เหมือนนะคะ อาหารเนี่ยก็คือสิ่งที่เราบริโภคเข้าไปในร่างกายได้ ปลอดภัยต่อร่างกายแล้วก็มีประโยชน์นะคะ ส่วนสารอาหารเนี่ยจะเป็นสารเคมีที่ได้จากการที่อาหารถูกย่อยแล้ว ย่อยเป็นโมเลกุลที่เล็กแล้วก็จะได้เป็นสารอาหารออกมา ซึ่งสารอาหารเหล่านี้ร่างกายก็จะดูดซึมไป ใช้เป็นประโยชน์ต่างๆนะคะ เช่นใช้ให้พลังงาน ให้ร่างกายเจริญเติบโต เพิ่มภูมิต้านทานให้แก่ร่างกายนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอาหารกับสารอาหารเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้คุณครูจะพูดถึงในหนังสือเรียนหน้า 31 นะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนเนี่ยไปอ่านเพิ่มเติมรายละเอียดนะคะ อันนี้จะเป็นหัวข้อหลักๆที่คุณครูจะให้นักเรียนดูตามไปนะคะ ในหน้า 31 เนี่ย คุณครูอยากให้นักเรียนเนี่ยเปิดหนังสือประกอบไปกับสื่อการเรียนรู้ที่คุณครูให้นะคะ ในหน้า 31 เนี่ยเขาจะพูดถึงอาหารหลัก 5 หมู่นะคะ กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเขาแบ่งประเภทของอาหารออกเป็น 5 หมู่ค่ะ หมู่ที่ 1 ก็คือจะเป็นอาหารประเภทเนื้อสัตว์ นม ไข่ และถั่วนะคะ อาหารประเภทนี้พอเรารับประทานเข้าไปผ่านกระบวนการย่อยของร่างกายก็จะได้เป็นสารอาหารออกมา ซึ่งสารอาหารประเภทนี้เราจะเรียกว่าโปรตีนค่ะ อาหารหมู่ที่2นะคะจะเป็นพวกข้าว แป้ง เผือก มัน น้ำตาลนะคะ อาหารเหล่านี้พอเรารับประทานเข้าไปในร่างกาย ผ่านระบบการย่อยของร่างกายจะได้เป็นสารอาหารออกมานะคะ สารอาหารประเภทนี้เราจะเรียกว่าคาร์โบไฮเดรตนะคะ อาหารหมู่ที่3นะคะ ได้แก่พืชผักชนิดต่างๆนะคะ เมื่อเรารับประทานพืชผักเข้าไปนะคะ อาหารนี้ผ่านกระบวนการย่อยก็จะได้เป็นสารอาหารออกมา สารอาหารประเภทนี้นะคะ ที่ได้จากพืชผักเนี่ย เราก็จะได้วิตามินกับเกลือแร่นะคะ หมู่ที่4นะคะ ตามที่กรมอนามัยเขาแบ่งนะคะ ก็คือ อาหารประเภทผลไม้ชนิดต่างๆนะคะ พอเรารับประทานผลไม้เข้าไป ผ่านระบบการย่อยของร่างกาย ก็จะได้เป็นสารอาหารวิตามินกับเกลือแร่นะคะ นักเรียนจะพบว่ามันจะเหมือนกับ ผักเลย เพราะฉะนั้นเรารับประทานผักและผลไม้เข้าไปเนี่ย ร่างกายก็จะย่อยแล้วก็ได้สารอาหารวิตามินกับเกลือแร่เหมือนกันนะคะ หมู่ที่5ค่ะก็คือไขมันแล้วก็น้ำมันจากสัตว์หรือน้ำมันจากพืชก็ได้นะคะ ไขมันเนี่ยเราจะได้ทั้งจากพืชและจากสัตว์เนาะ ไขมันพืชก็เช่นไขมันจากถั่วเหลือง ไขมันจากต้นปาล์ม น้ำมันงานะคะ ได้จากน้ำมันรำข้าว ซึ่งเหล่านี้จะเป็นน้ำมันไขมันที่ได้จากพืช ส่วนน้ำมันไขมันที่ได้จากสัตว์เนี่ยก็เช่นน้ำมันหมูนะคะ เราเอาหนังหมูเนี่ยไปเจียวเนาะ ไปให้ความร้อนไปเจียว เราก็จะได้เป็นน้ำมันจากเนื้อหมูเนี่ยออกมา หรือ น้ำมันจากไก่ก็ได้นะคะ นักเรียนเอาหนังไก่ไปเจียวไปทอดเนี่ยก็จะได้น้ำมันออกมา ซึ่งน้ำมันหรือไขมันตัวเนี้ยก็คือจัดว่าเป็นน้ำมันไขมันที่ได้จากสัตว์นะคะ ก็จะเป็นหมู่ที่5เนาะ ได้สารอาหารประเภทไขมัน โอเค ทีนี้คุณครูจะพูดถึงในหนังสือหน้า 32 นะคะ ให้นักเรียนเปิดประกอบไปกับการดูคลิปของคุณครูเนาะ ทีนี้ในหนังสือเนี่ยมันจะมีรายละเอียดมากเลยนะคะ ให้นักเรียนอ่านเพิ่มเติมด้วยนะคะ สารอาหารเนี่ยจะมี 6 ประเภทนะคะ ได้แก่คาร์โบไฮเดรต โปรตีน ไขมัน เกลือแร่ วิตามิน และน้ำ นักเรียนเห็นไหมคะว่าอาหารมี 5 หมู่ อาหารหลักมี 5 หมู่ ส่วนสารอาหารจะมี 6 ประเภทนะคะ ก็คือจะเพิ่มน้ำออกมาอีก 1 ประเภทนะคะ ทีนี้สารอาหารทั้ง 6 ประเภทนี้จะมีประโยชน์ต่อร่างกายแตกต่างกัน เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนศึกษาเพิ่มเติมจากหน้า 32 และ 33 นะคะ ทีนี้ในหน้า 32 นะคะ นักเรียนดูด้านล่างนะคะ เขาจะกล่าวถึงสารอาหาร 6 ประเภทนี้มันจะมีแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มย่อย ก็คือสารอาหารที่ให้พลังงานแก่ร่างกายกับสารอาหารที่ไม่ให้พลังงานแก่ร่างกายนะคะ เรารับประทานเข้าไปร่างกายได้รับพลังงานก็จะมีคาร์โบไฮเดรต โปรตีนแล้วก็ไขมัน ส่วนสารอาหารที่พอมันย่อยแล้วเนี่ยมันไม่ได้ให้พลังงานกับร่างกายนะคะ ก็คือมีวิตามิน เกลือแร่แล้วก็น้ำนะคะ ต่อไปเป็นแบบฝึกหัดนะคะ ครั้งที่ 7 นะ เดี๋ยวให้นักเรียนทำใส่ในสมุดวิทยาศาสตร์นะคะ สมุดเล่มใหญ่ที่นักเรียนได้รับไปนะคะ จะแบบฝึกหัดครั้งนี้จะมี 2 ข้อนะคะ ข้อที่ 1 ก็คือให้นักเรียนบอกเมนูอาหารใน 1 วัน นะคะ ลงในแผนผังความคิดด้านล่าง เพื่อให้ได้สารอาหาร เพื่อให้ร่างกายได้รับสารอาหารครบทั้ง 5 หมู่นะคะ อย่างแผนผังความคิด Mind Mapping ด้านล่างเนี่ย ตรงกลางจะเป็นหัวข้อมื้ออาหารนะคะ คุณครูแยกเป็น 3 หัวข้อย่อยก็คือมื้อเช้า มื้อกลางวัน แล้วก็มื้อเย็น ให้นักเรียนแตกแผนผังความคิดออกไปนะคะ ว่ามื้อเช้านักเรียนรับประทานอาหารอะไร นักเรียนก็ใส่ชื่อเมนูอาหารไปนะคะ มื้อกลางวันนักเรียนรับประทานอาหารอะไร นักเรียนก็ใส่ชื่อเมนูอาหารนั้นไป มื้อเย็นนักเรียนรับประทานอะไร นักเรียนก็ใส่ชื่อเมนูอาหารนั้นไป แต่มีข้อแม้อยู่ว่าอาหารใน 1 วัน 3 มื้อของนักเรียนเนี่ยให้ครบทั้ง 5 หมู่นะคะ ให้มีทั้งโปรตีน คาร์โบไฮเดรต วิตามิน เกลือแร่ และไขมันนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะนักเรียนก็เขียนโจทย์นะคะจำแนกประเภทอาหารในตารางดังต่อไปนี้ แล้วนักเรียนก็วาดตารางนี้นะคะ ตารางนี้ด้านบนจะเป็นรายการอาหารนะคะ ซีก ซ้ายมือจะเป็นประเภทของสารอาหารนะคะ รายการอาหารที่คุณครูกำหนดให้ก็จะมีข้าวต้ม มีไข่เจียวหมูสับ มีกล้วยน้ำว้านะคะ แล้วก็อีกมื้อหนึ่งก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวราดหน้าหมูกับสับปะรดนะคะ แล้วก็อีกมื้อหนึ่งมื้อที่ 3 ก็จะเป็นข้าวสวย น้ำพริกกะปิ ปลาทูทอด แล้วก็ผักจิ้มนะคะ ให้นักเรียนใส่มาว่าในเมนูแต่ละมื้อเนี่ย มีสารอาหารอะไรบ้าง ครูยกตัวอย่างเช่น มื้อแรกเนี่ยมีข้าวต้มไข่เจียวหมูสับกล้วยน้ำว้านะคะนักเรียนก็ดูว่าในเมนูเนี้ยมีอาหาร อะไรที่ให้สารอาหารประเภทโปรตีนนะคะ อย่างโปรตีนเนี่ยนักเรียนก็จะทราบอยู่แล้วว่ามันจะมีอยู่ในอาหารประเภท เนื้อสัตว์ นม ไข่ ถั่วนะคะ อย่างอันนี้นักเรียนก็จะใส่ ไข่เจียวก็ได้นะคะ เป็นโปรตีน เพราะว่าได้จากไข่ แล้วก็ใส่หมูสับก็ให้โปรตีนเหมือนกันนะคะ กล้วยน้ำว้าเป็นผลไม้นะคะ พอเรารับประทานผลไม้เข้าไป ร่างกายย่อยจะได้รับสารอาหารก็คือ วิตามินกับเกลือแร่นะคะ นักเรียนก็ใส่กล้วยน้ำว้าในช่องวิตามินกับเกลือแร่ โอเคนะคะ ไม่ยากเกินไปเนาะ เดี๋ยว ครั้งที่7คุณครูก็จะขอค้างไว้แค่นี้นะคะ จบเพียงเท่านี้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ